สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่โมแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้พี่โมมีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ชอบกีฬา extreme นะครับผม นั่นก็คือไอตัวฟรีลายสเก็ตรุ่นนี้นะครับผม เป็นยี่ห้อสกายนะครับผมฟรีลายสเก็ตของยี่ห้อสกายเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับใครที่ชอบกีฬา extreme นะครับผม ดูลูกปืนก็เป็นลูกปืนแบบ HTC เอ้ยไม่ใช่ HCH HCH เนอะไหลลื่นมากเลยครับผมสุดยอดมากเลยนะ ถือสำหรับผมถือว่าโอเคเลย ผมก็ลองเล่นมาแล้วแหละ ลองเอามาทดสอบเล่นดูแล้ว ถือว่ามันดีแล้วก็มันโอเคสำหรับ คนที่จะเอาไปฝึกเล่นใหม่ๆนะ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่มันเป็นเหล็ก เป็นเหล็กเป็นโลหะที่มันไม่ใช่ไม้ครับ มันน้ำหนักก็ถือว่าโอเค แล้วก็เวลาเราจะไปชนนะเวลาเราชนนั่นชนนี่เราก็ไม่ต้องกลัวมันแตกมันหักนะครับ เพราะว่ามันเป็นโลหะที่แข็งที่ดีแล้วก็น้ำหนักเบานะครับผม แล้วก็ตัวล้อดูครับ ตัวล้อก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียด ตัวอื่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม สำหรับไอ้ตัวนี้นะครับลงรายละเอียดนิดนึงนะครับผม คุณเห็นคุณภาพแบบนี้ทำมาจากโลหะแบบนี้ คือไม่ได้แพงนะครับ ลูกปืนดีล้อดีแบบนี้ไม่ได้แพงเลยนะครับผมในช่วงโควิดแบบนี้นะครับผมราคานี้ผมถือว่าเข้าถึงง่ายมากสำหรับตัวฟรีลายสเก็ตนะครับผมซึ่งไอตัวนี้ราคาอยู่ที่ 890 บาทนะครับผมฟังไม่ผิดจริงๆครับไม่ถึงพันครับของดีขนาดนี้ยี่ห้อสกายด้วยนะครับผมของดีขนาดนี้ มีที่นี่ที่เดียวครับบริษัทซูเปอร์สยามสปอร์ตของพี่กระทิงนั่นเองนะครับผมผมก็ซื้อมาจากเขานั่นแหละมารีวิวสุดยอดนะครับผมเนี่ยไอตัวสกายแล้วก็ในกล่องเขาก็จะแถมไอตัวประแจตรงนี้ให้ด้วยนะครับเอามาไว้ขันตรงล้อเนี่ยนะครับมาแกะตรงล้อเนี่ยเวลาลูกปืนมันหลวมหรือว่าลูกปืนมันแตกมันพังอะไรเงี้ยเราก็มีไอประแจตรงนี้แถมให้นะครับขัน แล้วก็ แต่ที่แผ่นมันจะบอกเลย เราซื้อไปใหม่ซึ่งคนที่ไม่มีความรู้ก็สามารถเล่นได้นะครับ มันก็จะบอกว่าข้างไหนเป็นข้างซ้าย ข้างไหนเป็นข้างขวานะครับเนี่ยตัว L อย่างเงี้ยครับตัว L อย่างเงี้ย เนี่ยตัว R อย่างเงี้ย left ซ้าย right ขวาอะไรเหมือนที่เราเรียนภาษาอังกฤษมานะครับผมนี่แบบนี้เลย แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นกระดาษทรายกันลื่นให้นะครับ ติดมาให้โดยตรงเลย ไม่มีหลุดไม่มีร่อนแน่นอนครับ ผมถือว่าดีสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะ เด็กเด็กก็เล่นได้ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ตัว balance ของไอตัวนี้นะครับ ผมสามารถตั้งได้เลย ตั้งได้เลย balance ดีสุดยอดนะครับ ผม เห็นไหมตั้งได้เลย ตั้งได้เลยนะครับ ตัว balance ดีมาก ถือว่าสองฝั่งเขาทำมา balance กันดีเยี่ยมนะครับ ผม นี่เลย ดูนะ นี่เลยครับ ตั้งได้แบบนี้เลย ตั้งได้แบบนี้เลย ถือว่าโอเคมากสำหรับผมนะครับผมในราคา 890 บาทนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะไปทดลองการเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันเล่นยังไงนะ มันเล่นยากไหมสำหรับผมว่าอันนี้มันเล่นง่ายกว่าโรลเลอร์เบลดนะครับผมสำหรับใครที่กลัวโรลเลอร์เบลดอันตราย อันนี้สามารถแบบเราจะล้มอย่างเงี้ยเรากระโดดออกได้ เป็น แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันขนาดเล็กนะครับผมพกพาสะดวกพกไปไหนมาไหนใส่กระเป๋าหรือถืออย่างเงี้ยง่ายเลยป่ะไปดูกันเลยเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ นะครับเราก็จะวางขั้นแรกเราก็จะวางแบบนี้ก่อนนะครับบางคนจะเอาขาขวาไปข้างหน้านะครับบางคนจะเอาขาซ้ายไปข้างหน้านะครับแล้วแต่ถนัดเลยเอาที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผมถนัดใช้ขาซ้ายนะครับผมถนัดใช้ขาซ้ายไปข้างหน้า ผมก็จะเอาอันนี้ลงนี่เป็นการถนัดของผมครับบางคนเขาถนัดลงแบบนี้นะครับผม บางคนถนัดลงแบบนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแล้วแต่คนที่จะถนัดแล้วก็เล่นไปได้นะครับผมสังเกตดูดีๆว่าตัวนี้มันจะทำมาให้เป็นเหมือนตัว V เหมือนตัว V นะครับผมเหมือนที่เราเล่นโรลเลอร์เบลดเรายืนทับเป็นรูปตัว V อย่างเงี้ยตัวนี้เขาก็จะทำมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นรูปตัว V นะครับผม สามารถสร้าง balance การทรงตัวให้เราไม่ให้เราล้มได้นะครับถือว่าโอเคเลย ของผมถนัดแบบนี้นะครับมาลองดูกันขึ้นแบบนี้นะครับ สำหรับผมถนัดแบบนี้นะแล้วผมก็จะออกไปแบบนี้ สะบัด ไม่ได้ยากเลย เห็นไหมครับ อารมณ์เดียวกันกับเล่นเซิร์ฟนะครับผม อารมณ์เดียวกันกับเซิร์ฟสเก็ตนะ นี่ครับเป็นไงกันบ้างครับกับไอตัวฟรีลายสเก็ตตัวนี้ เป็นไงกันบ้างถ้าชอบอย่าลืมนะครับผม ถ้าใครชอบใครอยากเอาไปฝึกเล่นราคาไม่แพงช่วงโควิดนะครับโปรโมชั่นแบบนี้หาได้ที่บริษัทซูเปอร์สยามสปอร์ตทีเดียวนะครับผมฟรีไลน์ตัวนี้ ดูชัดๆเลยตัวนี้ อยู่หน้าผมเนี่ย890 บาทครับยี่ห้อสกายใครสนใจรีบๆทักไปที่บริษัทซูเปอร์สยามสปอร์ตหรือว่า ทักมาที่ผมติดต่อมาที่ผมติดต่อ และรับไปเล่นได้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คง <laughs> ไม่ใช่สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรจะมาพูด ให้ฟังแล้วคือผมมาแนะนำสินค้าดีๆเฉยๆของดีมีคุณภาพต้องที่บริษัทซูเปอร์สยามสปอร์ตนะครับผมอย่าลืม บ๊ายบาย